ดูให้
คือแม่สาเขาเป็น entrepreneur ใช่ไหม
อืม
เขาเป็นผู้บุกเบิก แล้วเขาเป็นคนที่
อืม
take risk
อืม
แล้วคนที่ทำงาน แล้วเขามักจะ ใช้ instinct ใช้ gut feeling ใช่ไหมในการอะไรตัดสินใจอะไรต่างๆ
อืม
เขาก็ให้สาลุยไปของสาในสิ่งที่สาถนัด
พอเรียนจบก็เข้ามาในกิจการเลยแล้วแก
อันนี้คือคุณแม่เป็นคนบอกให้กลับมาช่วย
ก็บางทีเราก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึก guilty รู้สึกเรานี่ผิดที่เราไปคล้ายๆ stunt growth เขาเราทำให้เขาไม่ได้เจริญเติบโตในด้านนี้
จังหวะไหนที่น้องๆเริ่มเข้ามาช่วยคุณสามากขึ้นนะคะ
อ๋อ สาจำไม่ได้ว่าเขากลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ สาจำได้ว่าสาแบบดีใจแบบร้องไห้เลยอะ
อืม
คือจริงๆเรื่องช่วยธุรกิจที่บ้านเนี่ยรู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะตั้งแต่อายุ 13 14 15 พอเราเริ่มรู้เรื่องเราก็รู้แล้วว่ายังไงเราต้องกลับมาช่วยคุณแม่
ผมเป็นคนชอบสร้างอะ คือสร้างเพลง ไปทำทีวีมันก็เหมือนกันอะมันสร้างของขึ้นมามาสร้างโรงแรมมันก็เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดให้ผมมาทำเซลล์ขายห้องนี่ผม I can't do it มันไม่ใช่ตัวตนของเรา
ตอนนั้นนะก็ยัง ร้องเพลงอยู่แสดงหนังบ้างแล้วน้อยก็ รู้สึกแบบ จะมีส่วนร่วมในธุรกิจครอบครัวยังไงดีแล้วก็รู้สึก guilty นิดหน่อยอะฮะจนกว่าวันหนึ่งคุณแม่ก็บอกว่า เอ้เราก็มีที่ดินนะตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะมาดูนะก็แบบ มองนะก็แบบรู้สึกดีมากนะรู้สึกว่า <sighs> นายรู้แล้วว่านายจะ มีส่วนร่วมในธุรกิจครอบครัวยังไงนายเจอแล้ว I found เดี๋ยวนายเจอแล้วนะก็แบบแม่นายอยากสร้างโรงแรม ชื่อเราก็นายก็แต่งชื่อเดอะสยามเลยดีกว่า
อยู่ด้วยกันจะไม่คุยเรื่องธุรกิจเท่าไหร่อ่ะ
อืม
จะอาจจะ 90% คุยเรื่องไร้สาระและ 10% คุยเรื่องเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยคือเอาเรื่องของธุรกิจก็รีบๆตัดสินใจรีบๆตัดสินใจรีบๆแล้วก็ความที่ทุกคนเนี่ย respect อะ
อืม
อย่างสาคิดว่าน้องๆก็น่าจะไว้ใจสาในเรื่องของสิ่งที่สาทำแล้วก็สาก็ไว้ใจดารณีในสิ่งที่เขาตัดสินใจ
อืม อืม
ใช่ไหมมันมีความไว้ใจเพราะนั้น
ค่ะ
you go ahead คือเวลาจะตัดสินใจก็ให้รับรู้แล้วก็ตัดสินใจไปอะไรเงี้ย
อืม อื
คือไม่มาค้านไม่มายุ่งมันอะไรมากมันก็เลยทำให้เร็วไง
ม อืม อืมอืมอืม
เพราะเราการที่จะแต่การที่ได้รับ respect เราก็ต้องมันเกิดจากหลาย ๆ ปีที่เราทำงานนะใช่ไหมเงี้ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเร็ว แล้วที่เหลือก็พูดคุยสนุกสนุก
ดีกรีอะไรต่างๆนี้นี่ก็ปริญญาโทในสมัยนี้คนปริญญาโทนี่น้อยมากเลยนะมหาวิทยาลัยก็ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้มาใช้เลย มันแล้วแต่ว่าเรียนอย่างที่เรียนอาจารย์ตะกี้นี้ว่าโอเคเราจะเป็นหมอฟันเราจะไปสอนบัญชีเราจะเป็นนักกฎหมายนั่นแหละเราถึงจะต้องจบในแขนงนั้นให้ได้ฮะแต่อยู่ดีจะทำธุรกิจนี่คุณก็ดูคุณเจริญสิคะมหาเศรษฐีแห่งประเทศไทยกิจการตั้งเท่าไหร่คุณเจริญน่ะแล้วท่านจบอะไรมาล่ะ ใช่ไหมฮะแล้วท่านก็ประสบความสำเร็จน่ะเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่า street smart ภาษาฝรั่งเรียกอ่ะคือว่าเรา ฉลาดขึ้นมาได้โดยการที่เรา อ่านหนังสือดูทีวีโปรแกรมอะไรที่ดูแล้วได้ความรู้ขึ้นมาซักถามคนเขาอะไรเงี้ยมันก็ได้ความรู้ค่ะไม่จำเป็นว่าต้องมีดีกรีกระดาษแผ่นหนึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หลายครอบครัวเนี่ยพี่น้องอาจจะไม่ get along บ้างก็มีนะฮะ เรื่องเงินมาเกี่ยวข้องมันก็ทำให้บางที เงินมันก็ไม่ดีนะ <laughs> มันทำให้คนทะเลาะกันได้ แต่ว่าเราเข้าใจว่าเราแฟร์ระหว่างกันและกัน
ลูกชายผมไม่ได้ทำงานให้ครอบครัว ไปทำงานให้พวกสตาร์ทอัพนี่แหละ แล้วมันเริ่มเจอชีวิตจริงอ่ะ มัน Dad Dad <laughs> ผมบอก this is good for you, it's going to make you stronger.
มันเป็น organization ที่ flat มากอะนะคะ ไม่ต้องแบบไม่ได้มีนายหลายคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะมองทุกอย่าง long term กว่า
Family support เป็นอะไรที่สำคัญมากในชีวิตเราไม่พูดถึงธุรกิจ ในชีวิตนะคะแล้วก็ความอบอุ่นนะทุกคนคงรู้ว่า ไม่มีใครรักเรามากกว่าครอบครัวเราจริงไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาได้เราก็จะมีความสุขมากขึ้นสาว่านะคะ
ประเด็นต่างๆ เหล่านี้ค่ะล้วนเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากรายการทายาท The Next Gen